ชม insert กันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูคันจริงกันเลยครับผม บัมบัมมือหลอนจริง
โม้เลย
เอาก็ ไล่ราคาอะไรแต่งให้ผมฟังหน่อยครับ
ก็มาดูกันชุดหน้าเลยนะครับชุดหน้าเลย อันนี้ก็ได้มากับเพื่อนแค่ห้าสิบบาทนะ
ห้าสิบบาทครับผม
ครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับมันก็มี ล้อ
ขอบล้อครับ ขอบล้อของอะไรครับ
ของโยชินะครับ
อ่ะโยชิอ่าคู่
ซื้อมาในราคานะครับ
คู่ละ
สี่ร้อยครับสี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่าครับผมแล้วก็น็อตน็อตทองครับน็อตน็อตทองจานเบรก
ครับผม น็อตทอง ตัวละ สี่สิบไปเลยตัวละสี่สิบทั้งหมด
อ๋อ
เท่าไหร่วะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแล้วแล้วก็
มาดูที่ อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วนะซื้อมาได้สามสี่ปีแล้ว
ราคาครับ
ราคาร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบครับผม
ร้านสั่งโคลานะ
ช่างช่างโคราชครับ
ใช่แล้วอันนี้ก็ซื้อมาปอแคน ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ
ร้อยห้าสิบครับพอแค่ร้อยห้าสิบ
ครับผมหน้าร้านช่าง
สองข้างครับผมอ่า
อันนี้ก็ได้มาฟรีนะครับผม จากลุงนะครับ
ลุงซื้อให้เหรอ
ครับผม
อ๋อ แล้วทอนเนี่ยครับ ตัวละกี่บาท
ตัวละยี่สิบครับ
ตัวละยี่สิบสองตัว
มีสองตัวขโมยมาครับเขาขโมยมาทั้งหมดเลยนะครับ
<laughs> ขโมยมาครับผมอ๋อ
ใช่แล้วครับ อันนี้ก็ อันนี้บังโซ่โอ้ไม่ใช่บังท่อ
บางท่อครับกันร้อนกันร้อนท่อครับ
กันดาดเออเขาเรียกว่ากันดาดนะครับ
อ่า กันได้คนคนอีสานมา
เมียนครับ
ตัวนี้ราคาครับผม
อันนี้ซื้อมาสองร้อย สองร้อยบาท
สองร้อยครับผมอ่า
โมแพงครับซื้อกันเลย
สองร้อยครับผมแล้วก็
อันนี้ อันนี้ก็ได้มาฟรีคือกันครับ
<laughs> ได้มาฟรี
ครับผม
โอ
อันนี้ก็ซื้อมา
้ ถ้าถ้าไปซื้อตาม ตามร้านเนี่ยก็ร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้นะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนะ อ่า
อันนี้อีหยังวะ
แกนพาน
เพาเพา
อ่ะแกนเพานะครับ ราคา
ผมซื้อมาร้อยห้าสิบเหมือนกัน มันคือมีแต่ร้อยห้าสิบป่ะ
<laughs> ร้อยห้าสิบนะครับผมอ่า
เออ อันอันนี้อันนี้จังเท่าไหร่วะ
<laughs>
ร้อยสาวบ่เออจังบาท
หนึ่ง ประมาณหนึ่งอุ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบในตัวนี้
ร้อยเท่าไหร่
ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะอ่าพาผมผมผมพาพี่ไปซื้อเองนะไม่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า มาดู
ขอไปทะเบียนนี่ก็ เก้าสิบเก้าบาทจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
<laughs> เออเปลี่ยนเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ไทยเทปลอมใช่ไหม
ของแท้ดิครับงานงานใดครับ
<laughs> โอ้งานได้อ๋ออ๋อ โอเคครับ
ข้างนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ล้อหมุนดีนะครับ
<laughs> มันดีครับผม
สเตอร์ผมก็ใช้สิบสี่สามสิบนะครับ
โอ้สิบสี่สามสิบครับวิ่งวิ่งได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
วิ่งได้ร้อยสามสิบบวกเลยนะครับ
อ๋อ
ถ้าใส่ท่อหน่อยก็ร้อยสี่สิบปลายๆเลย
อ๋อแล้วสเปคเครื่องเลยครับสเปคเครื่อง
สเปคเครื่องใส่แคมลูกเดิมครับ
แคมรูปเดิมแคมของอะไรครับผม
แคมของติ้วเปียดริ้วนะ
<laughs> เตี้ยวแปดริ้ว
เต้าหู้ไหมเต้าหู้ว่าพิษ
อ๋อเต้าหู้แปดริ้วอ๋อ
ใช่แล้วนะครับ
เต้าหู้แปดริ้วก็ โดยรวมครับรถคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่แล้ว ก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแต่งรถเท่าไหร่นะครับ ผมก็กลัวตำรวจจับ
ช่วงนี้ก็ ตำรวจตำรวจเข้าแล้วนะ
ใช่แล้วนะครับ
<laughs> รถผมอยู่ไม่เป็นแล้วช่วงนี้เนี่ย เออก็ โดยรวมก็เป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
และช่อง Top Oganall
<laughs> และช่องและช่อง Top Oganall นะครับผม
ครับผม ฝากติดตามกันได้ฮะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับเวฟร้อยสิบแต่งเรียบๆตำรวจไม่เอานะครับ นี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผม